ปลาบึกปลาบึก ตัวนี้อยู่ประมาณ 6-7 โล ตอนนี้ผู้ใดต้องการปลาบึกเด้อมันขายอยู่ มาเอาได้เลย ขายอยู่ที่600 <laughs> ไม่เต็ม ยังหลายอยู่เด้อป่านี่ พ่อใหญ่เอายอดแล้ว ปลาบึกครับ พ่อใหญ่จับไม้ทั้งผินคุณฮอดพี่เลย แสดงว่ามันแล่นมาพี่ละ มันบ่อนบักใหญ่เนาะ อยู่ทางหุ่น ดาบเสือเราขึ้นหกตัวนั่นนั่น ไปยี่สบ ปานวลจันทร์หรือไปยี่สบ มันหลายตัวอยู่เด้อนี่เอาเลยพ่อใหญ่ ทางพี่สิยืนเบิ้งให้ <laughs> เดี๋ยวดึงไม้ซอยพ่อใหญ่ก่อน ดึงไม้ซอยเล่ากัน ดึงไม้ขึ้น เอาเลยพ่อใหญ่ นั่น นั่น ปลายี่สบ โอ้ ปลานวลจันทร์ มีหลายตัวอยู่ โอ้ ทีแรกคันพ่อใหญ่เอามีดถางออกเนาะ เอามีดถางออก ดึงออกพอส่ำหนึ่งนี่ แม่น เออ เอา เออ ปลาพวกนี้มันมนดอกว่าเป็นดอก มีตำแห เออ บ่ออกดอกพวกนี้อยู่เลย จวด ชึบ นี่ พ่อโชคหว่านไปแล้ว เอา แต่ใจ หว่านสวนทางกัน ปลาจีนใหญ่บ่ทันเห็นอยู่เด้อ บักใหญ่เลยเด้ มันตำแหเพิ่นปลาจีน เห็นอยู่ มันยังตำอยู่ บ่ เรายังอันนี้อยู่ มันบ่ออกดอก ปลานี่ เรายังตำแหอยู่ มันบ่ได้ออกง่ายๆดอก ปลาพวกนี้ มีแต่มันสิแล่นไปแล่นมา มี มันตำแหอยู่ มันตำแหพ่อใหญ่อยู่
เห็นแต่ตำอยู่ตัวหนึ่ง
นี่ยอหนึ่ง จวด นี่อ่อนซ้อนเด้ คนหลาย อ่อนซ้อนปลามีตัวใหญ่ ปลาบึกใหญ่ อีกสองตัว อ่อนซ้อนปลาบึกกำลังงาม มาเอาที่ละ เออ มาเอา มาเอา แต่ว่าเหยาะนี่บ่ดอนบ่บ่อน ของพ่อใหญ่นี่บ่อนอยู่ แล่นต่ำอยู่ของพ่อใหญ่นี่